อ๋อเห็นแล้ว
อย่างกับเครื่องจักรเลยอะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว มันเล็กจิ๊ดอยู่เอง
ตัวขนาดไหนได้ครับครึ่งนิ้วก้อยได้ป่ะ
เฮ้ย
ฮะฮะ
ฟ้าร้องครับผม
ฮะ
ฟ้าร้องครับผม
ก๊อฟอย่าเดินนะก๊อฟอย่าเดินนะ
ครับผม ปึ้ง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 มาแล้ว
เสียงพลุเปล่า
ไม่ใช่เสียงฟ้า
อืม
เสียงฟ้าร้องครับผม
ฟ้าระยาเหรอ
ฟ้าปึ้ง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 เนี่ย
เดี๋ยวมันเป็นทางมาใช่ไหม มันมาทางมาตามทางไปเรื่อยเลยอะ
เดี๋ยว มันปั้นไปทำไมวะน่ะ
เหมือนกับมันกินอาหารน่ะ
เอ็งถือถ่ายหน่อยถือถ่ายหน่อย มือขอเท้า โอ้ดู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 เต็มเลย
ตามไปถ่ายดิ
ใช่
วิ่งเต็มเลยเมื่อกี้ นี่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  วิ่งลงรูอ่ะ ยืนทีเดียววิ่งกันพลาดเลย
มันสะเทือนเหรอ
มันเร็วมากเลยนั่นน่ะ
ใช่ ลองเดินดิ ไอตัวนี้ก็จะลงรูเลย <laughs> ไม่ลงเว้ย <laughs> อะไรวะ อะไรวะ
ลงยัง ไหนไหน
มันคายที่ปากรู
ไหนไหนไหนเดี๋ยวจับจะจับ อยู่ไหนอยู่ไหน
ดูนี้กล้องปิดกล้องไหม
โอเคโอเค